อ่ะ
จังเลยฉันจะไปบังก็หา
เขาไม่ได้แห่ค่ะเขาเปิดเพลงเฉย
เขาเปิดเพลงอยู่บ้านผู้ใหญ่บ้าน แล้วเราก็ไปบริจาคอยู่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
ไม่เหมือนบ้านดมเลยบ้านดมเขาแห่
ๆอ่ะกินก่อนกิน
แห่อะไรแห่ออกพรรษาเหรอ
เร็วเร็วเร็ว
เขาจะจัดดอกไม้
ไปลง ไปพาไปขึ้นรถแน่
เป็นรถแบบแห่มัน ก็แห่เข้าวัดน่ะ
กินข้าวไม่งั้นแล้วยายจะตีนะ
อืม ตัวนั้นน่ะบ้านดมเขามีประเพณีแห่ผกา
หรอ
เออยายครูนั่นเขาเรียนปริญญาโทเขาเขียนเรื่องพิธีกรรมแห่ผกา
อ่ะ
มันเริ่มต้นมาจากที่เขาแห่ดอกไม้ไปไหว้ปราสาทภูมิโปน
กินไหมเดี๋ยวนาจะให้กินไป
อืม
แล้วทีนี้ก็เปลี่ยนมาเอาเข้าวัดด้วย
เหรอ
อืม บ้านเรามันไม่มีแบบนั้น มันเป็นประเพณีเขมรแต่ว่ามันจะต้องมีปราสาทที่เขาถือมาแต่โบราณน่ะที่เขาเคยทำแบบออกพรรษาก็จะแห่แบบดอกไม้ธูปเทียนเพื่อสักการะทวยเทพอะไรอย่างนี้นะ
อ๋อ เหรอ อืม
มันมาจากวิถีพราหมณ์ไง
จะกินไหม แล้วเมื่อกี้บอกกิน เออ ไป
เมื่อคืนนี้ฉันขี่รถ ฉันฝันว่า
อืม
อืมไม่เป็นไร ฉันฝันว่าฉันขี่รถสีดำ แล้วเธอขับรถ ไป
อืม
แล้วก็มันข้ามไปแม่น้ำไหนไม่รู้แล้วมันเป็นทางลึกๆไปแล้วฉันฉันเคย ฉันเคยขับมาที่นี่แล้วมันเป็นทางสวย
อืม
แล้วทีนี้เวลาเธอขับ ไปแล้วพอเรามาถึงทางนั้นปุ๊บแปลว่าน้ำมันตัดมาแล้วมันมันมันมาเซาะจนขาดนะ
อืมทางแบบ
มันมาเซาะจนขาดอืมทางมันขาดแล้วมันอยู่มันมันเป็นแค่ทางเฉพาะคนข้าม ข้ามแล้วก็น้ำ
ไม่ให้รถ
น้ำแต่รถมันไปไม่ได้เพราะถนนมันขาดไงแล้วน้ำมันก็ไหลมาตัดอย่างนี้น่ะ
อืม
แต่คนมันเดินไปได้ ทีนี้รถเรามันไปปุ๊บมันเป็นแบบถนนที่มันเป็นแค่รถไปน่ะมันไม่สามารถที่จะกลับออกมาได้มันต้องถอยออกมาอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งเวลาถอยออกมามันต้องถอยเป็นสิบสิบกิโลอ่ะ
อืม
ซึ่งนั่นมันหมายความว่าคือมันถอยมาไม่ได้แล้วคือมันต้องไปอย่างเดียวอ่ะเข้าใจไหม
อืม เดินหน้าอย่างเดียวอืม
เออแต่ถ้าออกมาได้ก็คือค่อยถอยค่อยถอยค่อยถอยนะอืมประมาณนั้นอ่ะแต่มันจะแคบมากเลยแต่เราขี่ไปข้างหน้าได้ไงแต่มันมาข้างหลังมันมันค่อนข้างที่จะกะยากเพราะมันเสมอล้อพอดีอ่ะไอ้ไอ้ทางไปอ่ะ
อืม อืม
<laughs> เอ๊ะไม่เข้าใจมันเนี่ย เฮ้ยพาไปเหรอ ฉันจะทำยังไงฉันก็เลยลงมาฉันก็เลยมาดูถนน เฮ้ยเธอขี่มาได้ไหมอ๋อเออไม่ได้ไม่รู้พี่ชาก็ลองถอยลองถอย พอถอยมาดูปรากฏว่ารถน่ะมันลงไป
อืม
มันลงไปข้างหน้า
อืม
เสร็จแล้วก็น้ำมันก็ไหลเซาะมาเนาะ
อืม
ก็ให้เธอออกมา เราช่วยเธอออกมาก่อนก็เลยทีเนี้ยมันมีใครไม่รู้อาโปงอะไรมา บอกว่าช่วยหน่อยช่วยหน่อยก็เลยคนเขามาช่วยสองสามคนในการเอารถขึ้นเนาะ
อืม
แต่มันก็เอาขึ้นไม่ได้อะไรประมาณนี้นะเพราะมันลงนะว่าโอเทพวกเรามาอยู่ที่ไหนกันนี่แล้วพอเราจะไปไหนเราจะกลับบ้านกันยังไงเราฉันก็ไม่รู้ทางนี้มันเป็นทางไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม อืม
เออ แต่ทีนี้ก็เลยมันมีคนมาช่วยประมาณคนสองคนนี่แหละแต่ว่าหน้าตาเหมือนอาปองมากเลยอะไรอย่างนี้นะ
อืม
เออ ก็เลย มันไม่ใช่ว่าอุบัติเหตุนะอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยถามแม่เนาะ ถามแม่แม่อะไรก็ว่าหวยออกห้าแปดห้าเก้าบ่ประมาณนี้ <chuckles> มันก็เลยได้ตักบาตรตอนเช้าไง
อืม
ตักบาตรให้เธอตอนเช้าไง ไม่แกก็ตักบาตรเสร็จแล้วก็บอกว่าแม่จะตักใช่ไหมเออแม่จะตักเองตอนนั้นฉันก็เลยได้ตักข้าวมาอีกจานหนึ่งไงฉันก็ไม่ได้พูดให้แกฟังว่าจะตักบาตรให้อีเทะก่อนดีกว่า
อืม
ก็เลยตักตอนเช้า
มันก็ ก็ไม่ดีอ่ะมันจิบดีอ่ะ
โอ้โห
มันบ่
มันมันมันอาจสิบ่ดีบ่ดีก็ได้ ดีหรือบ่ดีก็ได้ก็บ่รู้แต่ว่าถ้ามันเกี่ยวกับน้ำเนี่ยมันจะกลายเป็นลักษณะของการเงินการเงินคือมันลักษณะทำคนจะทำให้เราเสียทรัพย์แต่เป็นคนใกล้ตัวเขาว่าจังซี่นะ อืม หนึ่งเสียทรัพย์แต่ใกล้ตัวแล้วก็สองการลงทุนอะไรต้องระวัง สามถ้ามันเกี่ยวกับน้ำเนาะเออแต่ถ้าน้ำมันไหลเข้าบ้านอันนั้นโชคดี
อืม
โชคดีแบบโชคดีแต่นี่น้ำมันไหลเข้ารถเรานะ ไหลเข้ารถเขาก็บอกว่าพี่ชาช่วยด้วยเนี่ยฉันก็ช่วยเปิดประตูเปิดอะไรแล้วรถล่ะ <coughs> เป็นยังไงไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไร มันจะจมหายไปมันจะเป็นยังไงก็ช่างมันให้คนรอดให้อะไรรอดนะเออฉันก็แบบช่วยเธอออกมาจนอะไรอย่างนี้เนาะสู้ช่วยช่วยอะไรออกมาเขาออกมา พอออกมาเสร็จแล้วรถมันก็อยู่อย่างนั้นอ่ะน้ำมันก็ไหลอยู่งั้นอ่ะ ฉันก็เลยตื่นขึ้นมาหกโมงพอดีปุ๊บแม่หนูจะตักบาตรแบบนี้ เออสงสัยหวยจะออกทะเบียนนี่แหละประมาณนี้ เราเลยได้ตักบาตรแล้วเรียบร้อย